1 2 3 4 3 4
เอาละค่ะขอเสียงตบมือให้กับผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ขอเชิญพิธีกรอันเลอค่าของรายการ Proud Night
พี่นุ่น พี่ตั๊กและพี่เปิ้ลค่ะ
ก็จงพราว
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Proud Night ค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มรายการวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆ ผู้นำเชียร์นะคะ จากงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ครั้งที่ 70 ค่ะ
สวยสง่างามมาก
สวยงามมากเลย เป็นความใฝ่ฝันของดิฉันตั้งแต่เด็ก
ว่า
อยากจะเป็นผู้นำเชียร์บ้างแต่ไม่ทันแล้วค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งจุฬาถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแหมเราเรียกเป็นลักษณะเลยนะ
เป็นสิ่งเป็นตนก็ได้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกประธานเชียร์หรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรคะ
บราซิลค่ะ ประธานเชียร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ค่ะ
ประธานเชียร์ ฝั่งธรรมศาสตร์บ้างแนะนำตัวเลย
รถตู้นะคะ แม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์ประจำงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ค่ะ
นี่คือความน่ารักของน้องๆผู้นำเชียร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ
ในฐานะที่เราเป็นเหมือนตัวแทนนักศึกษา เรามีมุมมองว่าอยากเห็นเหตุการณ์บ้านเมืองของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็จุดประสงค์ในการที่จัดงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะแสดงถึงความสามัคคีของทั้งสองมหาวิทยาลัยครับ ถึงแม้ว่าเราทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน แต่พวกเราก็ไม่แตกแยกครับ ก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้สังคมคนไทยนะครับ ถึงแม้เราจะมีความคิดที่แตกต่างกัน ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลดทิฐิของตัวเอง แล้วก็มาร่วมกันสามัคคีเพื่อให้ชาติของเราเนี่ยมั่นคงครับ
แล้วก็จะมีเรื่องราวของเขา
เราจะแข่งกันในวันที่ 29 มีนาคมนะคะ ที่สนามศุภชลาศัยนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้แหมสนุกสนานต้องขอขอบคุณน้องๆ ผู้นำเชียร์จากงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ครั้งที่ 70 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ และสำหรับช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามให้ได้ เราจะได้พบกับซุปเปอร์สตาร์คุณบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วกับเรื่องราวที่เขากำลังจะไปบรอดเวย์สักครู่กับ Proud Night ค่ะ
ก็จงพราว
มีวันหนึ่งเขามาถามผม Are you Thai? Yes, I'm Thai. No, Are you
Thai S
Thai S เขาพูดอย่างเงี้ยแล้วทำไมคุณไม่ say S S ออกมาดัง
เริ่มเลยค่ะ
พี่ชอบกีฬาในร่มหรือว่ากลางแจ้งคะ
ๆในร่มครับ เวลาตื่นขึ้นมา สิ่งที่จะทำอย่างแรกคืออะไรครับ
ลืมตา
ก็หนูเป็นคนร้องเพลงตกล่องอะค่ะ อยากให้พี่บี้ <laughs> ช่วยสอนร้องเพลงหน่อยค่ะ
ร้องเพลงตกร่อง ร้องเพลงอะไรของผมเป็นบ้างครับ
รักนะคะคนดีของฉัน
เรื่องนี้ไม่ยาก
โอ้เธอ